ผักที่ปลูกง่ายมีคุณค่าทางอาหาร และมีสรรพคุณทางยาอย่างนึกไม่ถึง มาดูแป๊บๆครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เรามารู้จักผักชนิดนี้ว่ามีคุณค่าอะไรบ้างนะครับ ผักนี้ประโยชน์ทางอาหาร ใบอ่อน ก้านใบอ่อน ช่อดอก เป็นผักสด ริมกับน้ำพริก ลาบ นิยมใช้เป็นผักคู่ส้มตำ ช่วยเจริญอาหาร สรรพคุณทางยา เช่นแก้ไข้ แก้ท้องผูก ท้องเสีย ท้องเฟ้อ แก้จุกเสียด แก้ปวดท้อง ช่วยย่อยอาหาร ช่วยขับลม ช่วยลดคอเลสเตอรอล เป็นยาระบาย ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยบำรุงร่างกาย แก้ปวดเมื่อย แก้ตะคริว แก้เหน็บชา ใช้ฆ่าพยาธิ แก้โรคผิวหนัง แก้ท้องเสีย ช่วยรักษาแผลในกระเพาะ แก้ปวดหัว แก้วิงเวียน นี่คือเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ที่ผู้รู้ได้รวบรวมไว้ครับ การปลูกก็ปลูกง่าย ขยายพันธุ์ง่าย การปลูกทำได้ง่ายๆด้วยเมล็ดหรือแยกเหง้า ให้มีระยะห่างกันพอประมาณ ปลูกในที่ดินที่มีน้ำขัง ทำให้เจริญเติบโตได้ดี หรือปลูกในตุ่มน้ำขนาดกลางหรือขนาดใหญ่อย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็ได้นะครับ ผักชนิดนี้คือผักพายหรือผักก้านจอง และมีชื่ออื่นๆอีกเช่น ผักคันจอง คันช้อน นางกวัก บัวลอย ตาลปัตรฤาษี ตาลปัตรยายชี บอนจีน เป็นต้น เป็นพืชที่พบได้ในทุกภาคนะครับ มักเจริญเติบโตในพื้นที่ที่มีน้ำขังอย่างที่ว่านะครับ ลักษณะทั่วไปของผักก้านจองนะครับ เป็นไม้น้ำที่มีอายุยืนยาวข้ามปี เนื่องจากมีเหง้าฝังลึกอยู่ใต้ดิน ขยายพันธุ์โดยไหล โดยส่วนของเหง้านั้นจะฝังอยู่ใต้ดิน ลำต้นเป็นเหลี่ยมอวบน้ำและพองลม จึงทำให้ส่วนของลำต้นลอยตัวอยู่กึ่งๆหรือเหนือผิวน้ำ มองดูคล้ายๆกอบัวสูงถึง สามสิบเซนติเมตร หรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของดินและน้ำที่อยู่อาศัย ลักษณะใบและก้าน ใบที่ชูตั้งขึ้นนั้นมองดูคล้ายกับตาลปัตร ต้นใบสีเขียว ต้นผักพายที่เห็นอยู่ณตอนนี้นะครับก็เป็นต้นผักพายที่ ได้นำมาปลูกไว้ที่บ้านนะครับโดยปลูกใส่กระถาง ตั้งแต่เพาะใส่กระถางเล็กนะฮะขยับมาสู่กระถางใหญ่ ส่วนกระถางใหญ่นี้เพิ่ง ปลูกได้ไม่นานนะครับประมาณสองสัปดาห์เศษนะครับก็กำลังขึ้นอวบดีนะครับยังไม่มีดอกนะครับ ก็คงจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เป็น มาปลูกใส่กระถางนะครับเนี่ยครับ ดูกระถางแล้วกระถางใหญ่นะครับเนี่ย ภาพที่มองเห็นอาจจะไม่ใหญ่ นะครับสรรพคุณมากมายอย่างนี้ก็ ชวนนะชวนพี่น้องปลูกไว้นะครับปลูกไว้ในบ้านนี่แหละครับ ไม่ต้องไปหาตามท้องไร่ท้องนา เพราะว่าเวลาต้องการที่จะใช้ด่วน สักมื้อสองมื้อกิน รับประทานอาหารเนี่ยนะครับเราก็ต้อง เก็บสามารถเก็บมา ประกอบอาหารได้หรือว่ามา เป็นผักนะฮะกินเป็นผักข้างเคียงกับ น้ำพริก ส้มตำเหล่านี้เป็นต้นนะครับ อร่อยนะครับรสชาติอร่อยไม่ได้ไม่ได้ขมอะไรมากนักนะครับทานแล้วอร่อยน่าปลูกไว้นะครับเป็นผักที่มีสรรพคุณทาง อาหารและแถมมีประโยชน์ทางยาด้วยอย่างที่ว่ามานะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจมหาเก้าด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ต้องกดไลค์อยู่ดีนะครับเพื่อให้เป็นเพื่อนกันครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ